สวัสดีครับ นายฮ้อยเกษตรครับผม นะครับวันนี้นะครับผม พบกันในวันที่2นะครับผมเดือนสิงหาคมนะครับพศ2567นะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมนายฮ้อยนะครับผมก็อยู่ ที่แปลงมันอีเหลืองน้อยนะครับผม นะครับ <coughs> มันแปลงนี้นะครับผมที่นายฮ้อยได้ถ่ายรีวิวไปนะครับเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับผมก็คือมาตัด ในส่วนของท่อนพันธุ์นะครับผมพอดีนะครับวันนี้ได้กลับมาอีกครั้งนะครับ เพราะว่ามี เพื่อนๆพี่ๆ FC นะครับผมอยากจะได้ในส่วนของท่อนพันธุ์ นะครับนายฮ้อยก็ มาตัดให้นะครับวันนี้นะครับผม มันแปลงนี้นะครับผมเป็นสายพันธุ์อีเหลืองน้อยนะครับเรียกกันได้หลายชื่อนะครับผมเรียก บางท่านก็เรียกน้องแบมนะครับบางท่านก็เรียกเป็นสายพันธุ์ระยองสี่นะครับ <coughs> ขออภัยครับ นะครับผม ฝนก็ตกปล่อยๆนะครับ ลักษณะท่อนพันธุ์นะครับ สวยงามเหมือนเดิมครับผม นะครับยังไม่เคยเห็นมันสำปะหลัง สายพันธุ์นี้นะครับผมแปลงไหนที่ สวยต้นสวยได้ขนาดนี้นะครับผม ดูนะครับ ใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่ม นะครับ นี่ครับผมลำเท่าแขนเลยนะครับผมลักษณะนี้นะครับ ก็มี ยาวบ้างสั้นบ้างนะครับปนกันไปนะครับผม นะครับ บางท่านเขาบอกว่า สายพันธุ์นี้ก็ ลักษณะหัวนะครับถามมานะครับว่าเป็นลักษณะไหนนะครับผมแล้วก็หัวจะใหญ่ไหมนะครับหรือว่าหัวจะเล็ก เหมือนชื่อเขานะครับ นายฮ้อยตอบได้เลยนะครับผมนี่นะครับพิสูจน์ให้ดูเลยนะครับวันนี้นะครับผม ไม่เล็กนะครับ นี่เลยนะครับผม อันนี้อายุเขาแค่10 เดือนนะครับ ดูครับ นายฮ้อยขุดให้ดูเลยนะครับผม ก็ขออนุญาตเจ้าของสวนนะครับผม นี่นะครับ ข้อดีของเขานะครับหัวจะไม่ลงลึกนะครับผมสายพันธุ์นี้นะครับผม หัวจะฟูๆอยู่หน้าดินลักษณะนี้แต่ใหญ่มากครับผมอายุ10 เดือนนะครับ ใหญ่ได้ขนาดนี้ก็มีแล้วครับผมเง่าหนึ่ง10 กว่าโลได้นะครับผมมีให้เห็นแน่นอนนะครับผมนี่ นะครับ เง่าหนึ่งนะครับผม ประมาณก็10โลขึ้นนะครับผม เพราะว่าแต่ละหัวนี่ครับผม ลักษณะหัวนี้หัวละ2 กิโลมีนะครับ ผมเนี่ย ใหญ่มากนะครับ หัวนี้ก็เท่ากับประมาณขวดน้ำโค้กนะครับ ผมประมาณ เนี่ย ขวด 1.5 ลิตรนะครับ ผมเนี่ย หัวนี้นะครับ ใหญ่มากครับ ผมใหญ่มาก นี่นะครับ หัวมา เอามือเขี่ยๆนะครับ ผมเนี่ย เห็นหัวลักษณะนี้เลยนะครับ เก็บกู้ผลผลิตง่ายนะครับ นี่เลยนะครับ นายฮ้อยขุดให้ชมสามเง่านะครับ นี่ ลักษณะนี้นะครับ ผม โอ้โหใหญ่มากนะครับ สวยงามนะครับ ผม ก็ ถ้าเป็นลักษณะนี้นะครับ ผม ทั้งไร่นะครับ ผมเนี่ย นะพื้นที่ตรงนี้ประมาณ2 ไร่นะครับ ไร่ละ10 ตันมีให้เห็นแน่นอนนะครับ ผมลักษณะนี้นะครับ นู่นนะครับ ในส่วนของแม่บ้านก็ไปตัดรอนะครับ อยู่ข้างล่างนู่นครับ ผม เหลืออยู่ประมาณนั้นนะครับ ผม ก็ FC เจ้านี้ก็ น่าจะเป็นเจ้าสุดท้ายนะครับ ผมที่ได้นะครับ ผมในส่วนของท่อนมันสำปะหลังนะครับ แปลงนี้นะครับ ผมของเรานะครับ ก็หมดนะครับ ผมทีนี้นะครับ สวยนะครับ ผมสวยเสมอแทบทุกต้นนะครับ นี่นะครับ ผมเนี่ย ลักษณะนี้นะครับ ผมดินนะครับ ผมลักษณะของดินแปลงนี้นะครับ ผมเป็นดินทรายนะครับเป็นร่วนปนทรายนะครับ ผมเนี่ย แต่ดินก็ค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์นะครับ สำหรับสายพันธุ์นี้นะครับ ผมข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับผมก็คือ ปลูกง่ายนะครับ ผมทนแล้งแล้วก็ทนเน่านะครับ ได้ดีกว่า สายพันธุ์อื่นๆนะครับ ผม ลักษณะ ฝนตกทุกวันแบบนี้นะครับ ผมเนี่ยฝนตกมันเป็นระยะเวลาหลายวันติดกันนะครับ ผมถ้าเป็นสายพันธุ์อื่นเนี่ย มีเน่าให้เห็นแล้วนะครับ แต่สายพันธุ์นี้ก็ยัง เนี่ยเปลือกเขายังดีๆอยู่เลยนะครับ ผมเนี่ย นะครับนี่เห็นไหมครับนี่ ขออนุญาตนะครับ เนี่ยครับ ทุกต้นนะครับ ผม เนี่ย ทุกต้นนะครับเนี่ยในห้อย เขี่ยๆออกเมื่อกี้นะครับ ผมเนี่ยหัวมันนะครับ ผมเนี่ย เท่ากับขวดน้ำ ขวด 1.5 ลิตรเลยนะครับ ผมเนี่ย ลักษณะนี้เลยนะครับ สุดยอดนะครับ ผมสุดยอดสายพันธุ์นี้นะครับ ผมก็ แนะนำนะครับ เพื่อนๆพี่ๆ FC นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ผมสำหรับชาวไร่มันสำปะหลังนะครับ สายพันธุ์นี้นะครับ ผมก็ หามาปลูกนะครับ เพราะว่าเขาไม่เลือกดินนะครับ ผมดินสภาพแบบ เป็นดินลูกรังเป็นดินเหลืองนะครับ เขาสามารถ ให้ผลผลิตต่อไร่ได้สูงนะครับ ผมตัวนี้นะครับปลูกสายพันธุ์อื่นไม่ขึ้นนะครับ ผมก็ ลองหัน มาทดลองดูนะครับ ผมสายพันธุ์อีเหลืองน้อยนะครับ ผม นะครับ นี่เลยนะครับ มันอายุ10 เดือนนะครับผม ถ้าเกิดว่าครบปีนี่โหยหัวเขานี่ ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ เปอร์เซ็นต์แป้งก็ดีนะครับผมเนี่ย อันนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นหน้าแล้งนี่ โห29-30%เลยนะครับผมในส่วนของเปอร์เซ็นต์แป้งนะครับผม ถ้าหน้าฝนนี่ก็ มีให้เห็นแหละครับผม24-25นะครับเปอร์เซ็นต์แป้งนะครับผม สวยนะครับสวยถือว่าสวยงามมากนะครับ สุดยอดนะครับผม ก็นี่แหละครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มาแกล้งพี่ๆFC นะครับผม ที่สนใจในส่วนของท่อนพันธุ์นะครับก็แจ้งว่า ตอนนี้นะครับผมหมดแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมก็มี น้อง FC ท่านหนึ่งนะครับผมจะเดินทางมารับให้นายฮ้อยตัดรอวันนี้นะครับผมนี่ เป็นท่านสุดท้ายนะครับผมที่จะได้ในส่วนของท่อนพันธุ์แปลงนี้ไปนะครับผม นะครับ ก็อย่าลืมนะครับผมเข้ามารับชมแล้วนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกด Subscribe นะครับผมเป็นกำลังใจให้กับนายฮ้อยนะครับเพื่อจะได้ทำคลิปใหม่ๆให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันนะครับ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ